สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya ค่ะ คลิปนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณกัน แต่เป็นรักของคนโสดเนาะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ปกติอาจารย์ไม่ค่อยได้ทำคนโสดเท่าไหร่เรียกร้องกันมานานๆทำทีหนึ่งโอเค มากันที่คนโสดค่ะ มากันที่ธาตุลม เมถุนจุลกุมนะจ๊ะธาตุแรกก่อน อาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปนี้ คุณไปดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดราศีอะไร อยู่ในธาตุอะไรนะคะ ถ้าดูแบบตะวันตกแล้วแม่น ดูแบบตะวันตกไป ถ้าดูแบบไทยแล้วแม่น ดูแบบไทยไป หรือถ้าใครมีลัคนาราศี ลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกัน โดยเป็นบันเทิง โดยเป็น guideline โดยเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรจะดู มา อารมณ์ได้แก่เมถุนจุลกุมมาทำไมคนโสดขอดูสถานการณ์ของคนโสดก่อนว่าคนโสดเป็นยังไง นะคะ สถานการณ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง ว้าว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  โอ้โอ้ยไพ่ขึ้นมาทั้งความรักทั้งการเงิน ทั้งชีวิต สถานการณ์คุณตอนนี้เหรอคะป๊าด The Tower มาด้วยอ่ะ สถานการณ์ของคุณ Six of Wands เป็นสถานการณ์ของคุณในไพ่ใบแรกที่เปิดขึ้นมาSix of Wands เป็นลักษณะของคนที่ คือมีความรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีความสุขก็ไม่อยู่ก็ได้ ไม่อยู่ก็ได้ ไม่อยากอยู่ก็ได้ อยู่แล้วไม่ดีก็ไม่อยู่ก็ได้ประมาณนี้แหละ เป็นลักษณะของการที่คุณเดินออกจากใครบางคนมา เดินออกจากความรู้สึก เดินออกจากอารมณ์ เดินออกจาก เขาเรียกว่าความรู้สึกที่มันไม่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของคุณเกิดการตัดสินใจที่จะละพ้นจากทุกข์แล้วลมอมอาจจะในอดีตที่ผ่านมาอาจจะทุกข์กับความรัก อาจจะทุกข์กับอะไรมาก็ตาม แต่คุณละและละละและ เดินไปข้างหน้า ละจากความทุกข์ในอดีตเพื่อไปสู่อนาคตที่สดใสกว่า หรือคุณอาจจะมีการโยกย้าย มีการเดินทาง การละทิ้งถิ่นฐาน บางคนอยู่กรุงเทพโควิดมาแล้ว หนีไปอยู่ต่างจังหวัดการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็ตามที่ค้างคาใจอยู่ ปัญหาต่างๆ ที่มันยุ่งยากเข้ามาในชีวิตของคุณ จะได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ความวุ่นวายคือเดี๋ยวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมันจะหายไป มันจะสงบจิตสงบใจได้มากขึ้น มีความรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้น จากความตึงเครียดต่างๆ หรือคุณอาจจะไปเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยน สิ่งแวดล้อมการไปพักผ่อนก็ได้ พักผ่อนที่ไปที่ที่มีน้ำที่มีทะเล ที่ไปอยู่ริมทะเลริมน้ำนะคะ แนวอารมณ์ถ้าเกิดทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำน่าจะดี เช่นโรงน้ำแข็งโรงกลั่นน้ำกรดขายท่อน้ำอะไรแบบเนี้ยน่าจะอยู่เย็นเป็นสุขขึ้น หรือหมายถึงการโยกย้าย การเดินทางไปถึงต่างประเทศ การเดินทางไปต่างจังหวัด การเดินทางไปในทิศทางที่ดีละทิ้งจากสิ่งที่ไม่ดี ประมาณนั้นไพ่5ใบของคุณอดีตที่ผ่านมาอดีตปัจจุบันอนาคตมีคนเข้ามาใหม่ไหมลม มีใครหยิบยื่นความรักให้คุณไหมคะลมจ๋ามีคนหยิบยื่นมาแต่เอาหรือเปล่าล่ะ คุณพยายามที่จะไม่สนรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เงินบ้าเนี่ย Ace of Pentacles มีโชคลาภเกี่ยวกับการเงินนี่จะมีอีกนะ จะมีโชคลาภเกี่ยวกับการงาน การเงินอาจจะเป็นงานที่1งานที่2งานที่3ตังเยอะทีเดียวลม ตังเยอะจ้ารักไม่มีไม่เป็นไรขอตังไว้ก่อนใช่ไหมไปโฟกัสกับงานกับเงินบางคนน่ะ ความรักที่ผ่านมามันพังไปแล้ว มันจบไปแล้ว หรือ การเปลี่ยนแปลงในความคิดก็ได้ อย่างเช่นคุณที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณอยู่ในอารมณ์ที่เศร้าทุกข์กับใครบางคน คุณได้หลุดพ้นปลดปล่อยชีวิตดีขึ้น ชีวิตการเงินดี งานดี ความรักคนยังมีเสน่ห์มันหน้ามันตามากรมเสน่ห์ไม่มีตกจ้ะ <laughs> เป็นคนที่เสน่ห์แรงนะลองสังเกตตัวเองดูเวลาไปไหนอาจจะมีคนเข้าหา มีคนทักทาย มีคนพูดคุยให้ความรักและเมตตาปานีนะความรักของคุณเหรอจริงๆในความรักของคุณเองเนี่ยคุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีความรักด้วยอยู่ได้นะอยู่ได้แต่คุณแค่อยากได้การเติมเต็มเพราะว่า คุณมีความรู้สึกว่า แค่อยากได้คนเติมเต็มคนพูดคุยถามเหนื่อยไหมกินข้าวอย่างอะไรประมาณเนี้ยจริงๆอยากได้ความรักไหมไม่อ่ะอาจารย์มองว่าคุณอยากได้เงินมากกว่าเนี่ยเงินเป็นสิ่งที่คุณคิดไว้และต้องการมันมากกว่าอะไรทั้งหมดในชีวิตเลยจ้ะประมาณนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมตอบอาจารย์ด้วยตอบด้วยในเม้นต์คือรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานมุ่งแต่เงินประมาณว่ารักไม่มีไม่เป็นไรแต่ขอให้มีเงินดี นั่นแหละประมาณนั้นลมเป็นคนที่อย่างที่บอกธาตุลมเป็นธาตุที่ สวิงสวายเศร้าก็ไม่นานทุกข์ก็ไม่นานโศกก็ไม่นานประมาณนั้นอ่ะ ทำไมถึงโสดล่ะคะทำไมถึงโสด คุณเดินจากเขามาคุณเทเขาเหรอคุณทิ้งเขาคุณเลิกกับเขาคุณไม่เอาเขา <laughs> King of Swords คุณอาจจะคุยกับคนธาตุดินประสบกันมังกร The Star ราศีกุมน้ำกรกฎมีนพฤศจิก ทำไมเลิกเหรออาจารย์มองในไพ่ว่าคุณเข้าไปอยู่ในรักที่เป็นรักสามเศร้าหรือคนคนนั้นเขามีครอบครัวแล้วน่ะมันเป็นรักที่ไม่สามารถจะเลือกได้คุณก็เลือกเดินไปไม่ได้เขาก็เลือกเดินมาไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็คุณเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจาไม่หวานค่ะเป็นคนเข้มแข็งอดทนมีความเป็นคนที่ชอบความจริงใจโผงผางประมาณนั้นรักไม่หวานหรอกและคุณบอกว่าในการที่คุณอยู่แบบนั้นน่ะมันไม่ได้สร้างความสุขหรือไม่ได้สร้างครอบครัวไม่ได้สร้างชีวิตให้คุณมีความสุขขึ้นกับการที่คุณต้องไปอยู่ไปรักกับคนที่เขามีเจ้าของเขาทุ่มเทให้คุณไม่เต็มที่เขาไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาจากตรงนั้นซะประมาณนั้นอ่ะ ไปต่อสิ ไปถามเขาหน่อยดิเขาคิดถึงคุณไหมคนนั้นของคุณเนี่ยเขาคิดถึงคุณไหมคะ ถามแค่คำเดียวนะดูชีวิตของตัวเองดีกว่า ถามแค่คำเดียวเขาคิดถึงคุณไหม ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม เขาก็ไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตของเขาเป็นหลักคุณคุยกับคนธาตุดินเหรอคะพฤษภกันย์มังกรไหมไอคนที่นิ่งๆเฉยๆเงียบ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 เป็นเป่าสากเขาคิดถึง Two of Cup เขาคิดถึงบางคนน่ะห่างหายกันมาเป็นระยะเวลาว้าย Devil เขามี Devil คุณก็มี Devil เพราะฉะนั้นในความรักครั้งเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้รักที่เขา คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในความรักที่เขามีคนของเขาเขาอยากได้ความสัมพันธ์อาจจะชอบอาจจะเป็นความลุ่มหลงก็ได้นะมันอาจจะไม่ใช่ความรักหลงในหน้าตาหลงกิเลสหลงในเซ็กหลงคารมหลงอะไรก็ได้หลงเป็นความหลงและคุณเป็นคู่กับเขานะคะเป็นลักษณะของคู่เวรคู่กรรมที่มาต้องมาเจอกันประมาณว่าทำไมทั้งฉันต้องเกิดมาแล้วมาเจอไอ้นี่มันสร้างความเจ็บช้ำข้ายังคิดถึงอยู่เขายังคิดถึงคุณอยู่และคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ในใจลึกๆที่ซ่อนไว้ยังมีความคิดถึงแต่ถ้าจะให้พัฒนาไหมไม่จะให้ จะอยากกลับไปอยู่ตรงนั้นไหมก็ไม่พยายามที่จะเดินและโฟกัสกับสิ่งที่คุณมีนะคะโอเคไหมอ่ะ คุณล่ะ จะมีคนใหม่เข้ามาไหมคะมีคนใหม่เข้ามาไหม คนใหม่ อาจารย์มองว่าคนเก่าๆของคุณยังมีการไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับกันอยู่เลยคุณมีคนใหม่เข้ามานะคะคุณน่ะเป็นคนที่บอกแล้วเป็นคนมีเสน่ห์คุณเป็นคนฉลาดเป็นคนที่ปรับตัวมีทั้งคนรักใหม่แล้วเก่าแต่คุณไม่เลือก คุณไม่เลือกบางคนเข้ามาจีบเราไม่รู้ว่าเขามาจีบเราหรือว่ามาพูดมาคุยบางคนเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรคุณจะมีคนเข้ามาดูคนธาตุ กรกฎค่ะกรกฎให้น้ำหนักกับราศีกรกฎเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาก็ได้รักที่คนที่มีความแตกต่างระหว่างคุณอ่ะคุณเป็นคนฉลาดเพราะฉะนั้นลองดูมันจะมีคนเข้ามาลองคนที่ไปเจอกันอาจจะไปเจอกันในไปเดินทางท่องเที่ยว ไปเจอสถานที่ท่องเที่ยวการเดินทางประมาณนั้นลองดูค่ะลองถ้าอยู่กับที่แล้วไม่เจอใครก็เดินทางบ้างการเดินทางสร้างพลังงานแปลกๆสร้างพลังงานใหม่ๆเขาเรียกว่าเหมือนฮวงจุ้ย สร้างพลังงานดีๆเราก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ ควรเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่หรือควรเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าดีเพราะอาจารย์ยังมองเห็น บางคุณยังมีการ return กันอยู่นะเงียบหายไปก็จริงสถานะไม่ชัดเจนก็จริง จักรวาลมาบอกว่าคุณอาจจะคุยเจอคนธาตุ ราศีสิงห์ ควร คุณจะมีคนเข้ามาใหม่ที่เป็นเด็กด้วยนะมีเด็กเข้ามาด้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก ถามว่าควรเริ่มต้นใหม่กับชีวิตดีกว่าค่ะ The Wheel of Fortune บอกว่า อะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆสิ่งที่คุณต้องทน การกลับไปสู่สิ่งเก่าอะไรที่คุณเจอมาความทุกข์เขาเติมเต็มไม่ได้คุณก็จะกลับไปเจอหนังสือเล่มเดิมคุณก็จะกลับไปเจอสิ่งเดิมๆเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าไปโฟกัสกับวันข้างหน้า คุณน่ะทำได้ทุกอย่างนั่นแหละคือปรับตัวปรับใจปรับความรู้สึกได้ทุกอย่างเดินไปข้างหน้าค่ะไปทำบุญเยอะๆเห็นบุญไปทำบุญมาเหรอคะไปทำบุญใส่ทองกฐินไปตักบาตรไปนี่มาหรือเปล่า ไปขอพรกับความรักมาหรือเปล่าคะขอให้อยู่หรือขอให้ไปหรือขอให้ได้พบเจอกับคนดีๆจริงๆอย่าอธิษฐานว่า ขอถ้าเกิดเป็นคู่ขอให้อยู่บางคนนะเขาเป็นคู่คุณไม่ได้หรอกถ้าเขามีครอบครัวแล้วมันจะเป็นแค่คู่กรรมกันเพราะฉะนั้นถ้าขอให้เขาอยู่คุณก็เป็นทุกข์อยู่ดีเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ากับคนคนนี้กรวดน้ำคว่ำขันไปเลยค่ะอย่าให้เขาอยู่ในชีวิตของเราไม่ได้แช่งเขานะคะ ใส่บาตรให้เขาเอ่ยชื่อนามสกุลเขาบอกให้เราหมดเวรหมดกรรมกันแต่ชาติปางนี้เพราะคุณมาเจอกับเขาต่อให้เขายังคุณบอกว่าถ้าคุณขอพรว่าถ้าเขาเป็นคู่ขอให้อยู่มันเป็นคู่จริงๆแต่มันเป็นคู่กรรมถ้าเขาอยู่มันสร้างความทุกข์ให้คุณคุณอยากได้เหรอนะจ๊ะอีหนูจ๋าอ่ะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณ ขอดูลักษณะเนื้อคู่ในอนาคตเลยเด้มันจะเป็นยังไงเนื้อคู่ของคุณเนี่ย เนื้อคู่ของคุณนะคะให้น้ำหนักกับคนที่ เป็นธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกมาหลายธาตุเหมือนกันนะจ๊ะมาหลายธาตุเลย มาหลายธาตุเลยการเริ่มต้นใหม่คุณชอบ คนพูดจาดีๆคุณชอบผู้ชายอบอุ่นผู้หญิงอบอุ่นผู้หญิงพูดจาดีๆละเมียดละไมในอารมณ์มีสร้างความอบอุ่นสร้างกำลังใจให้กับคุณคุณชอบแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยลักษณะเนื้อคู่ของคุณน่ะจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้ชายอบอุ่นหรือผู้หญิงอบอุ่นก็ได้ดูอ่อนโยนดูปกป้องดูอยู่ด้วยแล้วน่าจะมีความสุข คนที่พูดจาเพราะๆดีๆแต่ระวังหน่อยคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเจ้าชู้หรือคนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆก็ได้ คนคนนี้พอเราคนที่มีเสน่ห์ปั๊บเขาไม่ได้มีเสน่ห์กับเราคนเดียวเขามีเสน่ห์กับคนอื่นด้วยเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นแข่งขันกับเขาอีกหรือต้องไปเฝ้าระแวงระวังเขาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนิดนึงคุณชอบผู้ชายแบบนี้ผู้ชายที่ละเมียดละมุนละไมพูดจาดีบางทีมันอ่อนหวานมันก็เจ้าชู้กับเราด้วยเจ้าชู้กับคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชอบแบบนี้คุณก็จะเจอผู้ชายแบบนี้ถ้าคุณลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ชอบผู้ชายแข็งกระด้างชอบผู้ชายพูดตรงๆบางผู้หญิงหรือผู้ชายบางคนไม่ชอบคนพูดตรงไม่ชอบคนแอ๊บแบ๊ว ชอบคนพูดจาดีๆหวานๆชอบผู้หญิงดูเงียบผู้หญิงดูเงียบฟาดเรียบนะคะหรือผู้ชายดูเงียบก็ฟาดเรียบเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองดูเปลี่ยนดูจากที่เคยชอบแบบเนี้ยเอาไอ้ที่มันชอบพูดจาตรงๆโผงผางไม่หวานขวานผ่าซากดูบ้าง มันอาจจะไปในทิศทางที่ดีก็ได้นะคะโอเคไหมโอเคหมดไม่มีอะไรละ ปีใหม่แล้วนะคะคลิปส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าสำหรับคนโสดขอให้คุณเจอรักดีๆขอให้คุณเจอคู่ดีๆขอให้คุณมีชีวิตรักที่ดีๆอยากได้อะไรก็ขอให้ได้ในปี64ปีฉลูนี้นะคะ รัก ใจแลกใจ ยากในสังคมปัจจุบันคุณต้องให้กับคนที่ถูกใจของคุณรักของคุณมันจะมีค่าก็ต่อเมื่อคุณให้กับคนที่เขาเห็นค่าของมันถ้าคุณให้ใจให้ความรักให้การดูแลกับคนที่เขาไม่ให้ค่าของคุณต่อให้ยังไง เขาก็ไม่มีวันที่จะกลับมาเห็นค่าเพราะฉะนั้นให้ถูกคนนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดนะจ๊ะลมจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ